การค้าระหว่างประเทศยุคใหม่ บราซิลฮ่องกงทดลองใช้บล็อกเชนผ่าน Chainlink เพื่อลดความซับซ้อนและเปิดโอกาสใหม่ โดยสุภคิดคืออมนี เอช ที ที พี เอส colon slash slash blockchain dot com slash author slash supakit slash วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการค้าระหว่างประเทศที่เทคโนโลยีบล็อกเชนเล่นบทบาทสำคัญอย่างมาก ธนาคารดิจิทัลแห่งแรกของบราซิล Banco Inter ได้ประกาศความสำเร็จในการทดลองใช้ระบบบล็อกเชนเพื่อการค้าระหว่างประเทศร่วมกับ Chainlink ธนาคารกลางบราซิล และธนาคารกลางฮ่องกง HKMA โครงการนี้มุ่งเน้นไปที่การแสดงศักยภาพของเทคโนโลยี Distributed Ledger ดี แอล ที ในการลดความซับซ้อน และเพิ่มประสิทธิภาพของการโอนเงินข้ามพรมแดน แต่ที่น่าสนใจคือการทดลองนี้เกิดขึ้นในเฟสที่ สอง ของโครงการสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางบราซิล ซี บี ดี ซี ที่เรียกว่า Drex โดยจำลองการชำระเงินระหว่างเครือข่าย Drex ของบราซิล และบล็อกเชน Ensemble ของฮ่องกง ซึ่งพัฒนาโดย HKMA เพื่อสร้างระบบการค้าระหว่างประเทศบนบล็อกเชนเต็มรูปแบบที่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไปว่า Chainlink เป็นผู้เชื่อมต่อระหว่างสองเครือข่ายเหล่านี้ช่วยให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลและสินทรัพย์ดิจิทัลระหว่างประเทศเกิดขึ้นได้อย่างราบรื่น Banco Inter อธิบายในแถลงการณ์ว่า ระบบนี้รองรับการชำระเงินแบบโทเค็นและการโอนกรรมสิทธิ์แบบอัตโนมัติผ่านสัญญา smart contract ซึ่งจะช่วยลดต้นทุน ลดความเสี่ยง และเปิดโอกาสใหม่ ในการค้ากับต่างประเทศสำหรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก จุดนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมาก เนื่องจากในปัจจุบันกระแสการชำระเงินดิจิทัล Digital Payment และการใช้งาน Stablecoin ในบราซิลกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ประธานธนาคารกลางบราซิลเกบรีเอล เกลพอโลเปิดเผยว่า กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของธุรกรรมคริปโตในประเทศมีความเกี่ยวข้องกับ Stablecoin และนี่คือส่วนที่คนใหญ่ที่สุดพลาดไปรายงานจาก Chainalysis ชี้ว่าบราซิลติดอันดับท็อป ห้า ของโลก ด้านการยอมรับคริปโตจากการใช้งาน Stablecoin และบริการ DeFi ที่เข้าถึงได้ง่ายแม้ว่าโครงการ Drex จะถูกเรียกว่าเป็น ซี บี ดี ซี แต่แกลพอโลยังยืนยันว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินใหม่ ที่ช่วยขยายโอกาสการเข้าถึงสินเชื่อและยกระดับระบบเศรษฐกิจบราซิลให้ก้าวทันโลกยุค Web สาม อย่างเต็มตัว คำถามที่น่าสนใจคือการใช้บล็อกเชนในการค้าระหว่างประเทศจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเงินโลกอย่างไร ในอนาคต และคุณคิดว่าประเทศไทยควรเร่งตัวเข้าสู่ยุคนี้หรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันในส่วนความคิดเห็นด้านล่างเถอะ ที่มา Cointelegraph เอช ที ที พี เอส colon slash slash cointelegraph dot com slash news slash brazil ขีดห้องขีดกงขีด cross ขีด border ขีด blockchain ขีด trade ขีด system ขีด Chainlink